ตอนนี้เนาะจ๊ะ ตำรวจออกล่าผู้ร้ายแล้วเนาะ น้องแฟนไปย่างนำพาหมาสองโตโลโล
เกิดมาเป็นลูกสาวหล้า
สวัสดีค่ะ E-HLA Channel เนาะจ้ะ มื้อนี้กะบ่มีหยังหลายเนาะ กะเบื่อเนาะ อยู่แต่บ้านหั้นนะ ก็เลยสิพาออกไปย่างเล่น ตอนนี้กะ 5 โมงครึ่งของประเทศอังกฤษเนาะจ้ะ เดี๋ยวกะถ้าแฟนอาบน้ำแต่งตัวก่อน แล้วกะสิพากันไปบ้านแม่แฟนเนาะจ้ะ ไปบ้าน ไปเพื่อไปเอาน้องหมาออกไปย่างเล่น เพราะว่าพ่อตอนนี้พ่อป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลเนาะจ้ะ กะแม่กะคือแบบโตแบบใหญ่แหน่ เพิ่นกะสิย่างยากเนาะจ้ะ ก็เลยสิพาหมาไปย่างให้เพิ่นอยู่ในสวนสาธารณะเนาะจ้ะ กะตอนนี้กะรอคุณแฟนแต่งตัวอยู่เนาะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งกะสิพากันออกไปแล้วเนาะ ตอนนี้ก็แต่งตัวแล้วแล้วเนาะจ้ะ ก็กำลังสิย่างไปขึ้นรถเนาะ แฟนไปก่อนแล้ว บ่ถ้าข้อยจักเม็ด หนาวก็หนาว นางเดินไปขึ้นรถแล้วนะคะ ตอนนี้กะมาถึงบ้านแม่แฟนแล้วเนาะจ้ะ กะกำลังจะไปเอาน้องหมาไปย่าง
Just let mine.
Hello.
Stand out the door so I can stop and get ready. Hello.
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 โอ้ย ไปแล้วนะคะ พาหมาไปย่าง หนาวก็หนาว แต่งตัวว่าแม่นปานไปอยู่นำทุ่งหิมะ You think they really energy like
Yeah. England love to walk dog.
Yeah.
You want to hold?
No, it's okay. เฮ้ย หนาว ตอนนี้เนาะจ๊ะ ตำรวจออกล่าผู้ร้ายแล้วเนาะ น้องแฟนไปย่างนำพาหมาสองโตโลโล เอ้ย โลล่ากับเซเบอร์นะคะ แล้วก็หมาของแม่แฟน รัสตี้กับแซมมี่เนาะ พากันออกไปเดินตอนกลางคืนเนาะ อากาศ 5 องศากะบ่หนาวส่ำใดเด้ แต่ว่าลมแฮงก็เลยหนาวแหน่ สำหรับเฮาก็หนาวแล้ว สำหรับเขาก็เย็นจ่อยๆ ตอนนี้ก็ส่งน้องหมากลับบ้านให้แม่แฟนแล้วเนาะค่ะ ก็กำลังสิขับรถไปซื้อของ อยากได้ผลไม้ ถนนหนทางแบบว่า เบิ่ง มันเป็นไอขึ้นแหม มันแบบว่าแทบสิมองบ่เห็นทางอะ ขับรถนี่แบบยากแฮง บ่คือบ้านเฮาแหมจ้ะ กำลังสิไปร้านค้านะคะ ได้ของลดราคามาเต็มเลย มาช่วงเวลานี้กะ ของกะสิถูกเนาะจ้ะ นี่นะคะ ผลไม้ที่ว่าได้มาจากเทสโก้นะจ๊ะ กะไปถูกช่วงที่มันลดราคาพอดี อันนี้เชอร์ก็ส้มนะคะ ที่ลดราคา มื้อนี้ก็บ่มีหยังแล้วเนาะจ๊ะ กะกลับถึงห้องกะขอลาไปเฮ็ดกับข้าวให้แฟนแล้วกะดูทีวีเนาะค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ